เวลานี้กองทัพยักษ์ยึดผืนแผ่นดินไว้ได้หมดแล้ว เมื่อท้องทะเลแห้งผากมันก็จะยกทัพไปโจมตีป่าหิมพานต์
หากเป็นเช่นนั้นจริง อโยธยาคงถึงกาลวิบัติในครานี้แหละ
ประกาศแต่งตั้งให้ เจ้าพระยาครุฑกลาโหม เป็นแม่ทัพใหญ่ในการบัญชาการรบเพื่อปกป้องอโยธยาจากข้าศึก
กำแพงเมืองทุกด้านถูกล้อมไว้หมดแล้ว
หาทางแหวกด่านหนีออกไปเสาะหาพันธมิตรร่วมรบรวบรวมไพร่พล แล้วกลับมาชิงอโยธยาคืน
เข้ามาเลยข้าจะแจกมีดบินให้คนละเล่ม
มหานทีสีทันดรกว้างใหญ่ไพศาลจนสุดขอบพิภพเพราะยังไม่มีครุฑตัวไหนที่เคยบินข้ามสำเร็จมาก่อน
ทหารครุฑในบัญชาของข้าพวกเจ้าจงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่เพื่อใช้ในการบินที่ทรหดที่สุดในชีวิตครั้งนี้เถิด
เราตกลงรับข้อเสนอเป็นมิตรร่วมรบกับครุฑในครั้งนี้
อยากจะลองดีใช่ไหมพญาอนันตนาคราช บุกอโยธยาสังหารพวกครุฑให้หมด
ข้าขอออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านและทหารครุฑทั้งมวล
พวกข้าจะหยุดมหันตภัยร้ายครั้งนี้แม้มันจะแลกมาด้วยความตาย
เราควรจะบุกยึดเมืองให้เร็วที่สุด
ชีวิตข้าคงเหลืออีกไม่มากแต่แผ่นดินจะยืนยงไปอีกนาน
เราจะมุ่งหน้าไปถล่มพวกยักษ์รากษสให้ย่อยยับ และชิงอโยธยากลับคืนมา